ในคืนที่มีฝนพรำอากาศจะเหน็บหนาวเท่าไร แต่ฉันไม่ต้องกลัวอะไร
ตอนนี้กำลังจะออกไปเจอเพื่อนแล้วนะคะ แต่ว่าหนูไปสระผมก่อน เอาเสื้อไปให้ น้องๆด้วย สระผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป เรียกรถนะคะ แล้วก็ ไปหาเพื่อนๆกัน
สายตาเริ่มมัวมีสิ่งต้องคิดต้องทบต้องทวน หามาแต่เงินทำแต่งานไม่อยากต้องกลับไปลำบากเหมือนเมื่อวาน
ถึงแล้ว
ชีวิตเราได้ยาวมันนิทาน
นี่ก็ย่า
เป็นดาราออกกล้อง
เอามันเส้นทางสู่ดาราเลยนะน้อง
ทำอะไรอยู่ แก้วอะไรเหรอ
อ๋อนึกว่าเป็นห้องน้ำ
ไม่เอาไม่อยากถือกล้องไม่อยากถือกล้องยังไม่พอ ไปก่อน ไปก่อนได้ไหมอะขอครั้งเดียวขอครั้งเดียว
ไม่คือหน้าเรามันก็เหมือนเดิมอยู่ดี มันไม่เกี่ยวกับทรงผม
นะคะวันนี้หนูหนูโยนมาทั้งวันแล้วเนี่ย มาเลยค่ะ
นี่ก็ ถ่ายเองก็สิโซ
เดี๋ยว
ไม่ คือว่าแล้ว ฉีดปุ๊บเป็นปั๊บอะ
ไม่เดี๋ยวสวย นี่มาแล้ว วันนี้ พี่เหนียวคนนี้พาน้องมาเรียน คำเฮีย
หน้าไม่เหมือนชื่อข้าวเหนียวอะ
คำเฮียอะไรครับ อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะคะ
อะไรเขาเขียนว่าอะไรอะ งานนี้ น้อง
อ๋อ
นู่น
ภาษาจีนด้วยเหรอ
ตึงป้อยจ่ายฉ่ำโหน่งป้องป้องปิ๋ว วันนี้วันนี้วันนี้ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นคนจีน
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ปุ้งปุ้งไหลถึงนี่ป้องป้องฉิง ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ก็เดี๋ยว เอาพี่กี่ตามชั้นสองอันนี้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ
อ๋อ ก็นี่ไง
อืม เดี๋ยวส่งให้กูเลย
อะไรเขียนว่าอะไรอ่ะ อย่าเสียงดังเนี่ย
เอ้า
เวลานี้
สี่ทุ่ม
ถึงแปดโมงเช้าแต่เรา
ตอนนี้เวลาก็
แค่นี้ก็ดังแล้ว
จะเห็นมากเลย
เอ้ยแต่ตรงเนี้ยน่าสวยนะ แบบ
สำหรับคน
ดูชิลอะ
ที่สายเมาส์ใช่ใช่ลม
เนี่ยค่ะเป็นห้องนึงนะคะสำหรับห้องแบบว่ากลัวเพื่อนไม่มีใครคบเนี่ยค่ะก็จะเป็นห้องกว้างๆกลัวแบบไม่มีเพื่อนรักไม่มีอะไรแต่ถ้าเพื่อนไม่คบนอนคนเดียวก็ยังเพื่อนไม่คบเหมือนเดิม
อืม อืม
ใช่ครับ อ่ามาดูกันว่าข้างนอกเป็นอะไรอ่า
อ่า
ใครเปิด
อ่า ก็เหลือไว้แอลกิน
เอ๊ะใครเป็นคนทำ
อีแพนเค้ก ใช่ไหม
เราก็จะปิดไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวแบบกันแอร์ออก น่าจะห้องนี้น่าจะไม่มีนะคะเป็นห้องทั่วไปปกติสำหรับ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้นอนช่างมัน
นอนเมงสี่คนอยู่ตรงนี้ ก็จะนอนอยู่ประมาณสี่คนนะคะนอนอยู่ตรงนี้จะเป็นพวกที่แบบว่าอ่ะไม่ไหวแล้วหลับเดี๋ยวรบกวนคุณอากิปิดประตูขอบคุณครับ ห้องที่สองครับ เนี่ยครับ ห้องที่สองก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนห้องแรกเลย
ใช่ใช่ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเราจะมาดูว่า อ๋อมีเปลี่ยนหนึ่งครับประตูล็อกอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็จะเป็นเหมือนห้องปกติทั่วไป
ไปครับ next room
ถ้าอยากให้ปกติแล้วก็ แค่นี้ก็เป็นปกติแล้ว
เฮ้ยล็อกอยู่ เกือบประตูพังแล้ว
นี่คือเป็น
อุ้ยเบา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 
อันนี้อันนี้เราต้องรอเสียงมันนึงครับเพราะว่ามีร่มสีชมพูแอบมองเราอยู่
เพื่อเปียก
แต่ว่าห้องนี้เย็นนะ
ห้องน้ำมันใหญ่ห้องอะไร
ว่าใหญ่กว่าห้องนอนพี่อีกอะ
แต่ห้องที่เดียวเข้านะ
เออ
ในห้องน้ำ
ห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำเย็นเขามีอะไรเป่าผมให้ด้วยขออนุญาตนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ไม่เอา
เอาเร็วเขาแนะนำตัวหมดแล้วอย่างนี้อู้
ไม่เอา
คุณสตาฟใช่
อย่าก็อย่า
อ๋อมันอย่างคืออายเนี่ย
เร็ว
อันเนี้ยพี่กี่อ่ะ
เออพี่กี่พี่กี่เออ
เออ เอาดิ เอาพี่โซ เอาเป็นอย่างกันเนี่ย
เกือบว่าจะเข้าหน้าอยู่แล้ว
ก็เป็นอย่างกันคือกลัวกล้องเนี่ยเอาคุณเป็นดารายังไงกลัวกล้องเนี่ยเห็นไหมคะเอา
มึงหันไปทางเจ้าของดู
ไม่รู้มึงใส่ยังไงไม่สงสารตัดต่อเลยอะ ไม่สงสารคนดูเลยอะ
อ่าคุณแนะนำตัวเนี่ยค่ะ
เบล
ชื่อเบลแฟนหมอดำ
โอ้ โคตรพอโคตรเมมเลย คุณอยากโดนนี่ไหม
ยังไม่เกี่ยวอีกเหรอ
เนี่ยคุณทำให้ผมทำให้ผมแบบเสียสมาธิได้นี่เอาคุณจะเอาไง
พี่กี้
เร็วแนะนำตัว เร็ว
เร็วๆคุยเนี่ยแนะนำตัวไปสิว่าชื่ออะไรมาจากไหนแล้วคุณบ้าปากอ่ะคือคุณบ้าปากน้ำเขาเนี่ยคุณผมเป็นนักกล้องเนี่ยผมถือผม
คุยกับกล้องเร็ว ปากกึกอ่ะปากกึกอ่ะมาถึง
ผมพูดเยอะกว่าคุณอีก
พูดถึงแล้วก็ปากกึกอ่ะ
เร็วๆผมรอคุณอยู่
เร็ว นี่ตัวเท่ากันเลย
อะไร
ตัวเท่ากันจริง
อยากให้ผมได้ใช้กำลัง
โฟมล้างหน้าเราเราใช้ของอะไรดีครับ
ไม่ใช้ จริง ไม่ใช้โฟมล้างหน้า
จริงเหรอ อันนี้คือไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องใช้โฟมล้างหน้าเพื่อฟื้นฟูผิวหน้าของเรานะครับ
ไม่เคยใช้แม้แต่น้ำที่ถูหน้าเลยครับ ก็คือหน้าที่มันสะอาดแล้วมันไม่ต้องใช้น่ะ
วางวีกเวอร์เออ มันไม่ต้องมันไม่ต้องมี จริง
แต่เนี้ยต้องมี
แต่งนงแต่งหน้าเนอะ
ไม่ไม่แตก
ใช่ไหมข้าวเหนียว
นี่มันเขินแล้วมันเขินแล้วมันเขินแล้ว เขาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ผู้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
พี่ไปหนูให้พี่พูด
ไม่ที่มันเขินเราคือมันเขินในซีเว้ย
หนูขอพี่ขอโทษนะแต่แฟนหนูมันน่ารัก
เฮ้ย ถ่ายหน้าพี่ฟู
อุ้ย
พี่พูดน่ารักจังวะ
เฮ้ยไม่เอาใช่ดิ
น่ารักกว่าในจริงอ่ะ
ราศีมัน drop อ่ะตรงเนี้ยพี่ว่าหนูสวยมาตลอดแต่เจอพี่หนู drop ปะเนี่ย
เอาทำไมเอามาสองอันแล้วพี่พี่ปัว
สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
อ๋อเออว่ะ
ดูดิ
ให้เติมมันแพ้แอลกอฮอล์
เนี่ยเข้าไปเร็วเนี่ย
ดูก็ให้พี่ดูนะว่าเห็นหมดไหมตรงนี้
ไม่หมดค่ะ เห็นสามคนเนี่ยเนี่ย
ปรับดิปรับดิ ปรับให้มันเห็นดิ
อันนี้คือศูนย์จุดห้าแล้วนะ
เอาเอา
และไอซีไอซีส่งมาก่อนเลยบอกว่า
อ๋อได้แล้ว เห็นละ
พี่ฟูให้ชวนหนูคุยด้วยนะ
มันลำบากเลยวะ
ขยับหน่อยขยับมาฝั่งนี้พี่กอยะ
ไม่งั้นหนูจะ
ไม่ แล้วไอซีอ่ะจะหาบ้านตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้ว
แต่ไม่เห็นพี่กิ
เออ
ไม่ก็เอ้าแล้วใครจะรู้ว่าจะมากันเยอะ
ไม่คือมันขยับไม่ได้แล้วเพราะว่าตรงนี้มันเป็นร่องที่ต้องขยับ
ตอนแรกนึกว่ามากี่คน
ไม่แล้วบอกให้หาบ้านไหม
เออหาหาพี่เองพี่เอง
แล้วสุดท้ายมึงก็หลับมึงก็ไปไหนก็ไม่รู้เมื่อเช้ากูก็ยังไม่ได้นอูน
เป็นก กับโซล่าเนี่ยวุ่นวายชิบหาย
สรุปได้บ้านใครบ้านที่หนูที่อะไรหนูหาหรือเปล่า
แล้วใครจองแล้วมึงไม่หาตั้งแต่แรก เอาเอาเชอร์เวฟให้หน่อยดิขอรอหน่อยได้ไหมคะ
เอาขนมให้เด็กโซล่าหน่อย
เสียงพี่โซเสียงพี่โซดิ
ขอขอรอหน่อยได้ไหมคะ
ต้องมีภาษาญี่ปุ่นด้วยต้องมีภาษาญี่ปุ่นด้วย
เบ๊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  เบ๊เบ๊เบ๊ครับขอขอรอหน่อย
เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง
ไม่มีหลอดอ่ะ
เบฟ
เขาไม่ให้หลอดมาสักอันเลย
มีอยู่นะ
ตอนแรกอะคิดอยู่ว่าจะมาดีหรือเปล่าแต่ย่าส่งมาพี่ปูหนูมาแล้วนะมันเหมือนแบบเป็นการกดดันนิดๆว่ากูอยู่ไกลนะแต่กูมาอะไรอย่างเงี้ย
ดีอะเป็นหนูหนีพิษณุโลก
ไม่มี
เออไกลจริง
โลกอ่ะไม่มี
แล้ววันนี้ตอนทำงานอยู่ประมาณสี่โมงหัวหน้าก็บอกว่าเออพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะแบบว่ายกเลิกงานไปก่อนคิดในใจโอ้มันต้องไปแล้วแหละอะไรเงี้ย
นี่พี่ฟูหนูวันนี้ทำงานหนูเลิกงานมาหนูออกจากคลินิกปกติหนูต้องเลิก ทุ่มครึ่งออกมาหกโมงหนูก็ลางานเลย
ไอซีนะพี่ฟูเลี้ยวเลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้
พี่ฟูเอาแก้วมา
ไม่ก็มันจะแย่
นี่แก้ว
มันเถียงมันเถียงคนขับ
อยู่แล้วมันเถียงกันน่ะ
จริงไม่ใช่เลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้
ไม่ ก็พี่ก็บอกทางนี้เหรอ ไม่ใช่ทางนี้ไงไม่ต้องทางนี้
เกือบแล้วเกือบไปเพลินจิตแล้ว
อยู่ตรงกลาง
ซีแบตหมดเหรอหรือว่าอะไร
แบตจะหมด
เติมหน่อยค่ะ
แต่ก็ไม่ยังไม่หมดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นให้มัน
ไป
พี่เขา
จบๆแล้วเดี๋ยวเล่นเกมกัน
ชาร์จมา บนรถ
พี่เขาแบงอ่ะ
ขอได้ไหมคะ
จะเล่นไหม
ไม่
ไม่ดูนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
เอาเพลงให้ซีด้วยนะ
นี่คือไลฟ์อยู่
อ่า ชนะแน่นอน
อุ้ยคือหนาหนูมันเต็มจอแท้ เฮ้ยพี่โรส เจ๊เจ๊ไม่ยอมมาเจ๊
หนูเฟกัสเขาก็ฟังเพลงแบบเนี้ยเนาะ
เจ๊โรสไม่
อ้าว
นี่
พี่ดูชอบน้องกระเดยที่หนูทำอะไรไม่ได้
พี่พี่ฟูมา พี่โรสมา
รถเลยค่ะ อะไรสิ
จะบอกว่าเธอได้ไหม
เรียก
เออ
I'm gonna out tonight และเธอจะว่ายังไง
สรุปเพลงใคร
I'll be sipping sipping
คิดถึงเมย์เมย์สิไม่เอามาทักไปก็ไม่ตอบ
mixing mixing smoking smoking now rolling rolling the summer life
จะบอกว่าพอแล้วผู้ชายแบบเนี้ยไม่เอาแล้วเธอนัดไปแดกข้าวกลางวันมันมาไม่ทันจะพอแล้ว
ผู้ชายแบบนี้ แค่ ข้าวกลางวันพอ พี่ฟูน่ารักจังค่ะดีคอมเมนต์นี้
อ๋อแสดงว่าหนูลืมทาลิปมาตลอดเหรอ
คอมเมนต์นี้ถูกต้องค่ะคอมเมนต์นี้ถูกต้อง
เธอนั้นดันไม่ชอบแบบ
วิ
ไม่มันจืด
นี้
อะไรครับ อันนี้ผู้สาวผมนะ คุณคุณมาชมผู้สาวผมได้ไง
คอมเมนต์นี้ถูกต้อง
ฉันเป็นอาจจะบอกว่าฉันนั้นมันเป็น
โทรไปหามีได้ไหม
โทรได้
คนไม่ดี
เออ
โทรได้
มีเธอ
สายว่าง
ใจดีที่มีเธอ baby girl you know I need her อืม
ไม่เคยมีใคร โทรมา
อันนี้โปรโมทหรือเปล่า
อืม
โปรโมทค่ะแอบโปรโมทนิดนึง
อินอินไทยเข้าช่องอากิจะอากิจะ
อินไทยอินไทยอินไทยพี่ปูน่ารักจังนี่นี่คอมเมนต์นี้ถูกใจ กดไลค์ด้วยมีกดไลค์ไหมคะกดไลค์
ผมจำตัวไม่ค่อยถูกแต่ว่าเจอเธอนั้นไป
รู้ว่าเธอนั้นตกไป
เย้โอ้ shit
แน่โอ้ shit ไอ้รักอะไร
เรียบร้อยไลค์กูบิน
แล้วภูเขาเสื้อปุ๋ยเราไปไหนอ่ะ
อุ้ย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 มีสายเข้าสายเข้า
เธอเป็นคนแรก ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไป
ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไป
ไม่จริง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 อ่ะ
ถามออกไปจริงใจไม่ต้องกลัว
ไม่มีใครโทรมาเลย
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
ที่เธอหมดแล้วตอน
กีตาร์ปิมปะกีตาร์ปิมปะ
ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เอวคืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้
เมาแล้วร้องเพลงเพราะแบบนี้กูอยากให้เมาอยู่
ใกล้ๆเธอ
คือหนูอะเสียงแหบเลยทุกคน
ขอพอสก่อนแป๊บนึงขอไปเยี่ยวก่อนแป๊บนึง
เราทุกคนนะ
อันนี้เราเป็น
คือขอให้สติอยู่สักสามปีรอหนู
หัวใจของฉัน แค่อยากจะทบทวน ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิม
อันนี้เรามาร้องเพลงกันปะ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ไม่จริงเรามานั่งข้างล่าง
เพลงนี้ทุกคนต้องเงียบนะคะ เพราะว่าจะร้องให้พี่แชท
เออเออจะร้องให้พี่แชทจะร้องให้พี่แชทโดยเฉพาะ
คือเพลงเนี้ยไม่ใช่แค่ความผิดหวังแต่ว่าพวกเราจะทำให้พี่แชทไม่ผิดหวังกับพวกเราแน่นอน
ไม่ไม่
เพราะว่าพวกเราเป็นยาอ่อนมาก
อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น
โอ้ยเสียง
อย่าไปไหน อย่าไปไหน อย่าไปไหน
รักพี่แชททุกคน
นักร้องเสียงเพี้ยน ไปค่ะ
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน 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 โอ้
ทำไมต้องผมทำไมต้องผมอะกอยากไก่ย่อทำไมต้องเป็นผมทำไมต้องเป็นผม ผมก็งงอ่ะ ไปพี่อากิพี่อากิ
เป็นที่อะไร
เป็นที่อะไรอ่ะพวกกูอ่ะรันไม่มี limit อ่ะ
ให้อาฟูต่อเป็นคนถัดไปอ่ะ ให้อาฟู
ให้อาฟู
เป็นคนถัดไปอ่ะ
ไปเยี่ยมนะ
ไป
ฟูอ่ะ เนี่ยฟูอ่ะอาฟูสติอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ นอกจากชุบเพื่อนอ่ะสติชุบเพื่อนอ่ะ อันนี้อาฟูอ่ะ บางแยม
เร็ว
ก็นี่บางแยมอ่ะนี่บางแยมอ่ะก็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 นี่บางแยมอ่ะ
เร็ว
ก็นี่บางแยมอ่ะก็นี่บางแยมอ่ะ
นี่บางแยมเว้ย
เออ
ฟังกูนะเว้ยมึงรีเพื่อนจาติ
เฮ้ยต้องเป็นคำ
เฮ้ยฟังผิดด้วยฟังผิดด้วย
ต้องเป็นคำสาระ
ไม่ไม่ต้องฟังกันอ่ะเร็ว
โย่เอาผู้ชูเพื่อนใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ฟูชูเพื่อน
มึงฟังกูนะเว้ยนี่บางแยมนะเว้ยฮัลโหลไปกันก็ไหลเราแต่เฮ้ยเหี้ย
เอ้าแล้วถูกจัด
นี่บางแยมนะเว้ยหลังบ้านแตกแล้ว
เออ
บ้านหลังบ้านหลัง
กูอยู่หลังบ้านนี่กูอยู่หลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้านกูอยู่หลังบ้าน สามคนพวกเรายังปิดตัวชุบเออให้แอฟูและลีเพื่อนนั่นเอง แต่เราสองคนนะพี่โบกับโบพี่เดียว เพื่อนในวอลเหลือสามวันทุกคน แล้ว
พี่องค์พี่องค์ทำไมพี่ไม่อีโม พี่องค์พี่องค์ทำไมพี่ไม่อีโมกอย่ากายอดทีมให้ไปสามทีละทีมให้สามทีพี่ก็ไม่อีโม
ก็ต้องบอกว่าเรานะตึงอยู่นะ แต่ว่า สติ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์งงเลยห้าศูนย์
สติช่วยชุบเพื่อนก่อนเว้ย
สติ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 
ห้าศูนย์ผมงงห้าศูนย์ผมงงเลย ยับยับเลยห้าศูนย์ห้าศูนย์ผมแบบห้าอะไรนะห้าศูนย์อะ
อาฟูบอกว่าลีเพื่อน สติ ลีเพื่อน พี่โบ พูดว่าไง ก่อย่าพี่โบพูดว่าไง
ก่อย่ากายย่อก่อย่ากายย่อก่อย่ากายย่อ ตอนนั้นกายย่อตายแล้วเรียกผมทำไม ผมตายผมไม่ได้ยินเสียงวอ
คงเป็นเพราะความคิดถึงที่ฉันมี ทำให้เวลาเดินช้าทุกวินาที หรืออาจเป็นเพราะเวลาที่พักมันได้รับรู้ถึงเธออีกครั้ง I wonder how your days unfold without me. อ้อนหน่อยขอกอดหน่อยได้ไหม หอมหน่อยแค่อยากให้เข้าใจ